สังเกตด่วน อาการแบบไหนชี้ว่าผู้สูงอายุเข้าข่ายภาวะซึมเศร้า ผู้สูงอายุกับโรคซึมเศร้าเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายคนมองข้าม เพราะอาการของโรคไม่ได้บ่งบอกถึงความเจ็บปวดทรมานทางด้านร่างกาย แต่ในทางกลับกัน ภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุเป็นภาวะที่ทำร้ายสุขภาพจิตใจมากที่สุดค่ะ โรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุแบ่งเป็น2แบบค่ะ คือโรคซึมเศร้าที่เป็นมาก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุ และแบบที่เกิดขึ้นในช่วงที่เข้าสู่วัยสูงอายุแล้ว ภาวะซึมเศร้าในผู้สูงวัยพบมาก 10-20% ของประชากร และส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะผู้ที่หย่าร้าง อยู่ตัวคนเดียว หรือสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือป่วยเป็นโรคเรื้อรังซึ่งรักษาไม่หายขาด 7 อาการภาวะซึมเศร้าในผู้สูงวัยที่ลูกหลานต้องสังเกต 1. นิ่ง พูดคุยน้อย เมื่อผู้สูงอายุนิ่งไม่ค่อยตอบสนอง แนะนำให้ลูกหลานหรือผู้ดูแลควรเป็นฝ่ายตั้งคำถามก่อน และไม่ควรขัดจังหวะหรือตัดบท 2. รับประทานอาหารน้อยลง หรือแทบไม่กินเลย 3. ไม่อยากทำอะไร เฉื่อยชา ความสนใจสิ่งต่างๆลดลงมาก หรือไม่อยากพูดคุยกับใคร รวมทั้งไม่สนใจที่จะดูแลตัวเอง 4. ชอบนอนเฉยๆ ชวนไปไหนก็ไม่ค่อยอยากไป ในกรณีผู้สูงอายุชอบเก็บตัวและแยกตัว หากปล่อยทิ้งไว้เช่นนี้ จะทำให้ผู้สูงอายุปลีกตัวมากขึ้น อารมณ์ก็จะยิ่งเลวร้ายลงค่ะ 5. นอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไปเกือบทุกวัน 6. อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดฉุนเฉียวหรือน้อยใจง่าย หากผู้สูงอายุมีอาการหงุดหงิดโมโหง่ายหรือขี้บ่น ลูกหลานหรือผู้ดูแลไม่ควรโวยวายหรือโต้เถียง เพราะยิ่งโต้เถียงก็จะยิ่งทำให้ผู้สูงอายุเกิดอารมณ์ขุ่นมัวขึ้น 7. บ่นว่าตัวเองเป็นภาระของลูกหลาน รู้สึกไร้ค่าหรือรู้สึกผิดมากกว่าปกติ เนื่องจากสาเหตุการเกิดภาวะซึมเศร้าเกิดจากหลายปัจจัย ทั้งการทำงานของสมองเกิดสารสื่อประสาทไม่สมดุล การเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายและจิตใจ การเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ต่างๆ หรือแม้แต่ภาวะการสูญเสีย การดูแลจึงจำเป็นต้องบูรณาการการรักษาควบคู่กันหลายด้าน โดยสามารถเริ่มจากความใส่ใจดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก่อนค่ะ สำหรับอาการเครียด คิดมาก วิตกกังวลหรือซึมเศร้า การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาจากต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวม เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 800 ปี เพื่อให้อารมณ์ผ่อนคลาย บรรเทาอาการเครียดและวิตกกังวล โดยตัวยาจะช่วยระบายพลังลมปราณทั่วร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปรับหยินหยางความสมดุลของร่างกาย ปรับสมดุลสารเคมีในสมอง ช่วยให้สมองผ่อนคลายและสมดุล ปรับสมดุลฮอร์โมน เพื่อให้สุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ครอบครัวเป็นปราการสำคัญมากนะคะ ที่จะช่วยให้เด็กและวัยรุ่นมีเกราะป้องกัน และเกิดความรู้สึกมั่นคง มั่นใจในตัวเอง อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื้อรังจนคุกคามความสุข และบั่นทอนสุขภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399